สวัสดีครับ เย่วันนี้นะครับว่างนะครับก่อนที่จะไปทำงานนะครับ ก่อนที่จะเข้าร้าน ก็เลยคิดว่าอากาศข้างนอกวันนี้มันร้อนมากนะครับ แล้วก็สงสารน้องสงสารน้องหมานะครับ ก็เลยว่าจะพาอาบน้ำให้เย็นชื่นใจซะหน่อยนะครับ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องน้ำกันเดี๋ยวจะอาบน้ำไอ้เจ้าตัวเล็กนะครับ เจ้าตัวสีขาวนี่นะครับ มีชื่อว่าออดี้นะครับเห่าเก่งสุดๆเลยนะครับ ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไง เห่าเก่งมากครับ เดี๋ยวโดนจับออกอาบน้ำเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันว่าจะเป็นไงบ้างครับ อาบน้ำไอ้เจ้าตัวเล็ก ตอนนี้จ่อยเลยเงียบเลยครับรู้คงจะรู้ตัวรู้ชะตากรรมตัวเองละ นิ่งเลยนะครับ พอปล่อยลงพื้นนี่เห่ากระจายนะ อ่ะเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวอาบน้ำให้น้องกันเลยครับ ตามมา โอเคเริ่มได้ละแชมพูที่ใช้นะครับไม่ได้โฆษณานะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นแชมพูอาบน้องหมาผสมเอ่ออะไรเขาเรียกว่าน้ำผึ้งนะครับ นี่จะเป็นแชมพูนะครับ ผสมน้ำผึ้ง ใกล้จะหมดละกล่องนี้นานๆอาบทีแต่ว่าใกล้จะหมดละ โอเคเริ่มได้แล้วครับ น้ำ นะครับ นี่เราเปิดน้ำใส่ให้น้องนะครับ นี่ น้องเป็นมินิ ชิวาว่านะครับ ตัวสีขาวนี้นะครับออดี้จะเป็นมินิชิวาว่านะครับ น้ำหนักประมาณโลสองขีดนะครับ ประมาณนี้แหละครับ จะไม่ใหญ่นะครับ น้องตัวเล็กมากนะครับ ที่เป็นโลนี่เพราะว่ากินเยอะนะครับ อ้วน แต่ที่จริงน้องตัวเล็กมากเลยนะครับ แล้วเฟอร์บี้เนี่ยจะเป็น teacup เลยนะครับ จะเล็กมากนะครับ นานๆผมจะอาบน้ำให้น้องเขาทีนะครับ เพราะว่า มันอากาศเย็นนะครับ เพราะที่นี่อากาศเย็นนานๆจะร้อนที แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเข้าซัมเมอร์แล้วนะครับ วันนี้ ร้อน ก็เลยจับอาบน้ำทีนึงนะครับ โชว์หน้าหน่อยลูก โชว์หน้าหน่อยจ้า ลูกจะได้ฟินฟิน มีคนอาบน้ำถูหลังให้เนี่ย โคตรสบายเลยนะ ฟินเลยนะลูก ฟินเลยนะออดี้เกาหลังให้ด้วย นี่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  เรียบร้อยครับ วันนี้เราก็เสร็จละ อ่า น้องน้องเก่งนะครับ น้องๆเก่งมาก ฟังได้ประมาณห้าภาษานะครับ ทั้งเยอรมันไทย เอ้ยสี่ภาษาหรือเปล่า ไทยเยอรมันภาษาเหนือนะครับ ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ น้องเข้าใจนะครับ เก่งมากน้องไม่ได้ไปเรียนที่ไหนแต่น้องเข้าใจนะครับ ฟังได้ห้าภาษานะครับ แต่พูดไม่ได้เฉยๆนะ ได้แต่เห่า เรื่องเห่านี้ยกให้เลยนะ สุดยอด ใครเลี้ยงชิวาว่าไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เห่าเก่งมาก แค่เห็นประตูก็เห่าอ่ะ ยิ่งถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวเวลา เนี่ยยิ่งเห่าเลยนะครับ โอเคนะครับ โอ้โอ้โอ้โทษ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 เช็ดตาก่อนใกล้เสร็จแล้ว เยี่ยม grooming น้องหนึ่งวันนะครับ โอ้โอ้โอ้โทษโทษโทษลูก ลูกอย่าดิ้นดิอ๋อเอาดิ เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปเช็ดน้องก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดก่อน มันต้องเช็ดในนี้แหละครับ ฮัลโหล สวัสดีนะลูกสวัสดี สวัสดีสวัสดี ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ เช็ดตัวให้เจ้านายครับ เจ้านาย นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่เสร็จแล้ว น้องเสร็จแล้วครับเอาดิ โชว์หน้าหน่อย โชว์หน้าหน่อยเร็ว เสร็จเรียบร้อยนะครับหนึ่งตัวเดี๋ยวไปเอาอีกตัวหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวไปเอาอีกตัวหนึ่งมา สวัสดีครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ชื่อเฟอร์บี้นะครับ ตัวนี้เล็กมากนะครับ เป็น teacup นะครับ เป็นไซส์ teacup อันนี้เฟอร์บี้นะครับ คงจะรู้เพื่อนๆคงจะรู้จักกันแล้วตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะครับ คลิปแรกผมได้ได้ทำ แนะนำให้รู้จักแล้วนะครับ ตัวนี้ชื่อน้องเฟอร์บี้นะครับ ดูหน้าดูหูนะครับ เหมือนเออที่อยู่ Star Wars ครับที่ตัวสีเขียวๆเขาชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ เหมือนไหมครับ ทั้งหูทั้งหน้า จึงนี่เอาน้องใส่เห็นไหมครับ น้องตัวเล็กมากครับ นานๆจะอาบทีนึงนะครับ ไม่ได้อาบบ่อย เพราะว่า มันหนาวนะครับ ก็ต้องรอให้แบบหน้าร้อนทีนึง ถึงค่อยอาบนะครับ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงร้อนพอดีก็เลยได้ มีเวลานะครับ อาบนออาบน้ำให้น้องนะครับ น้องเฟอร์บี้มองกล้องด้วยลูก อาบน้ำไปด้วย ดูกล้องไปด้วย ตอนแรกว่าจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แต่ แต่ว่าสงสารพอได้มาจริงๆก็สงสารน้องนะครับ เพราะว่าเฟอร์บี้ตัวเล็กมากและอีกอย่าง ออดี้ก็ไม่รู้สงสัย เป็น เป็นหมาจำศีลหรือเปล่าไม่มีไม่มีความรู้สึกไม่มีอารมณ์ทางเพศเลยนะครับ ที่บ้านมีหมาผู้หญิงสองตัวมีเฟอร์บี้กับลานานะครับเป็นหมาตัวเมียสองตัวเวลาเขามี heat เนี่ยเขาจะเข้าหาออดี้แต่ออดี้ตัวสีขาวนะครับก็คือ จะวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็เห่าไม่สนใจ ใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากกิน น้องไม่สนใจเลยนะครับก็เลยจบข่าวเลย ไม่ได้ลูกนะครับก็ ไม่เป็นไรครับผมว่าจะไม่ผสมแล้วเพราะว่าสงสารน้องเขานะครับ เพราะว่าเฟอร์บี้ตัวเล็กมากเดี๋ยวกลัว จะคลอดลูกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเป็นอะไรไปนะครับไม่ไม่เอาดีกว่านะครับ แต่ก็แอบเสียดายนะครับอยากได้แบบแบบนี้อีกครับหายาก ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับมินิ เนี่ย เห่าเก่งมากนะครับสองตัวนี้ใครเลี้ยงชิวาว่านี่รู้เลยนะครับว่าเห่าเก่งมาก เอะหะเอะอะเห่าเอะอะเห่านะ บางทีเราก็กลัวเพื่อนบ้านนะครับรำคาญเหมือนกันนะครับ ทั้งหมานะครับทั้งนกอีกนะครับ เวลาหมาเห่านกก็ร้องนะครับเวลานกร้องหมาก็เห่านะครับพร้อมกันเลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดเลยนะครับ ให้ดูหน้าน้องครับฟินเลยครับตึ้ง ฟินไหม นี่ครับเราก็อาบน้ำน้องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาผ้าขนหนูมาเช็ดตัวนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยสองตัวอีกตัวนึงผมยังไม่อาบนะครับเพราะว่าอีกตัวนึงเป็นยอร์กเชียร์นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้อาบพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับน้อง บัดดี้นะบัดดี้บัดดี้ น้องเวลาจับนี่จะอยู่นิ่งมากนะครับเวลาจับเวลาอุ้มนี่น้องจะอยู่นิ่งมากนะครับ แต่พอปล่อยไปแล้วนี่นะครับ สุดยอดเลยครับ เห่าเก่งมากนะครับตัวนี้ก็เห่าเก่งนะครับ นี่ เสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้ว หวัดดีท่านผู้ชมนะลูกหวัดดีหวัดดีท่านผู้ชมหน่อย หนูกำลังได้ออกกล้องอยู่นะลูก เป็นแล้วครับมันไส้มากเลยครับมันเคี้ยวครับมันเคี้ยว บางทีอยากบีบอยากกัดให้แน่นๆเลยครับ น้องเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับอ่าเฟอร์บี้เสร็จแล้วลูกไป เอาละครับไหนๆก็เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ว่าจะไม่อาบแล้วนะครับตอนนี้ก็ไหนๆก็อาบแล้วนะครับไหนๆก็เปียกแล้วอาบอีกตัวหนึ่งไปเลยนะครับตัวนี้ชื่อลานานะครับ ตัวนี้ชื่อลานานะครับเป็นพันธุ์ยอร์กเชียร์นะครับตัวนี้แก่แล้วนะครับ อายุประมาณ สิบหก สิบหกปีแล้วนะครับสิบหก สิบเจ็ดปีแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นตัวแรกที่เลี้ยงเลยนะครับ น้องก็ตัวเล็กเหมือนกันนะครับดู มีแต่ขนนะครับ พอขนขนเปียกแล้วเหลือตัวแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้น้องเพิ่งไปถอนฟันมานะครับน้องแก่มากแล้วนะครับ เพิ่งไปโดนไปถอนฟันมาเพราะว่า ฟันน้องผุนะครับแล้วน้องเหม็นนะครับทำให้ปากเหม็นแล้วเวลาน้องเลียตัวนี้ก็คือ มันเหม็นมากนะครับก็เลยต้องพาน้องไป ถอนฟันมานะครับ น้องจะมีระบบปัญหากับลำไส้นะครับน้องจะถ่ายไม่ค่อยค่อยออกนะครับ น้องจะชอบโวยวายหน่อยนะครับตัวนี้อย่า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  นานาโมเมนต์ เฉยๆ เดี๋ยว น้องจะแบบ จับต้องอะไรไม่ได้เลยนะครับน้อง ยิ่งเป็นหน้าทางหน้าทางปากน้องนี่จะห่วงมากนะ ลานา ไม่รู้เป็นอะไรครับห่วงมาก ไม่ใช่อาบน้ำครั้งแรกนะครับ เอะอะร้องเอะอะร้องนะครับตัวนี้ น้ำ มีคนนวดให้ต่างหากนะครับ ลานา มองแมน ลานา ต้องมีดุกันบ้างนะครับ ไม่งั้นนี่แบบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ที่น้องผอมนี่เพราะน้องแก่แล้วนะครับ น้องไม่ฟันแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ก็เลยผอม ผอมมากเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจนะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ น้องจะชอบ ละครนิดหน่อยนะครับ ชอบร้องชอบโวยวายนะครับ แบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะร้องอย่างนี้แหละครับยาโมเมนต์ไม่ไหม ล้างนะ เตรียมหมดแล้วเนี่ย ยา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  นี่ เราก็เสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำน้องวันนี้อาบสามตัวตอนแรกออกว่าจะสักเออจะอาบสองตัวนะครับ แล้วก็เอาไปเอามาไหนๆเราก็ได้อาบแล้วนะครับ ก็เปียกแล้วก็อาบไปสามตัวแล้วแล้วกันนะครับ ทั้งหมดเลย ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับ ไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ